สวัสดีค่ะ แล้วก็มาเจอกันนะคะ กับช่องลักษมีปารวตี Tarot ค่ะ ก็ <coughs> ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่ติดตามหรือว่าผู้ที่เข้ามาชมกับช่องของเรา เราก็จะเป็นช่องเล็กๆ ตอนนี้กำลังเติบโต ก็ได้ยอดได้ผู้ติดตามก็ประมาณ 2,600 แล้วเนาะแค่นี้ก็ดีใจดีใจ <laughs> จากยอดร้อยก็อยากจะให้ช่วยกันแชร์ ช่วยกันดูนิดนึงเนาะช่วยกันแบบแชร์แชร์แชร์ไลค์ไลค์ไลค์แต่อะไรที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องไลค์ค่ะไม่เป็นไร ก็อยากให้แชร์แล้วก็อยากให้ดูดูกันหน่อย แล้วก็อะไรคนที่ติดตามก็ขออยากให้ติดตามกันต่อไปนะคะเพราะช่องนี้ก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการที่จะทำนายอย่างเดียวทำนายหรือว่าดูไพ่อย่างเดียวอ่านไพ่อย่างเดียว มันก็จะมีอะไรที่มันเป็นสอดแทรกกับทุกๆคนด้วยอะไรที่หมอมีประสบการณ์ อะไรที่หมอรู้มาอะไรที่หมอได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้ ใครที่มีความทุกข์หมอก็จะแนะนำในสไตล์ของหมอแหละเนาะอะไรที่เรารับกันได้เราก็รับวันนี้เราเพิ่งเปิดไพ่มาหมอยังจะบอกว่า มีไพ่พระแม่ลักษมีอ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่ง spoil อ่ะให้ดูกันก่อนดีกว่าอ่ะให้อ่านกันก่อนดีกว่า นะไพ่มีอะไรบ้าง หมออยากจะบอกว่าวันนี้มันมีการเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะไพ่เริ่มต้นใหม่เยอะมากไพ่เริ่มต้นใหม่ตัดจบ เริ่มต้นใหม่ตัดจบ อะไรที่คุณเคยทุกข์ทรมาน คุณรู้แจ้งเห็นจริงมองมุมกลับ มองในมุมในแง่บวกดีมากเลย หมออยากจะบอกว่าตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าทางเมืองไทยเขาชอบเรียกตื่นรู้ใช่ไหมตื่นรู้ตื่นรู้กันเยอะ <laughs> ก็แต่ถ้าเกิดเป็นทางหมอหมอก็จะพูดคำว่าตรัสรู้ด้วยตนเอง ก็อย่างที่คำพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ควรจะตรัสรู้ด้วยตัวคุณเอง ควรจะเรียนรู้ด้วยตัวคุณเอง ควรสิ่งใดที่เราได้เรียนรู้และคุณจะใช้ปัญญาด้วยตัวเองหมอจะใช้คำนี้เสมอกับทุกๆคนนะคะ ก็อยากจะบอกว่ายินดีด้วยจริง ๆ ใครที่เนี่ยพลังงานวันเนี้ยหมอจะไม่อยากจะใช้คำว่าพลังงานนะเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยหมอจะไม่พูดพลังงานสังเกตสิว่าหมอจะไม่ได้เหมือนช่องอื่นที่ว่าพลังงานใครที่ตรงให้ดูนะคะ หมอก็จะพูดไปเลย หมอเปิดไพ่แบบไหนมาหมอก็จะพูดไปเลย แต่หมออยากจะบอกว่าไพ่มันมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เกิดกับใครบ้าง ถ้าตรงก็ตรง ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูต่อก็ดูนะ แต่ไพ่วันนี้หมออยากจะบอกว่าเอาโชว์ The Hangman อันนี้ก่อน แต่ The Hangman เนี่ยมันหมายถึงว่าคุณได้ตรัสรู้ มันเป็นการที่คุณได้รู้แจ้งในสิ่งที่คุณเจอ คุณประสบความสำเร็จในแบบทางปัญญาแล้วนะ ถึงมันเป็นความทุกข์ก็จริงคุณได้ผ่าน เหมือนกับหมอก็ยังคงใช้คำว่าบททดสอบจากข้างบน The Hangman หมอก็ยังคงพูดเหมือนเดิมว่า หมอก็ยังคงได้เจอประสบการณ์อย่างนี้ และหมอจะขอบคุณทุกๆคน อยากให้ทุกคนคิดอย่างหมอบางคนก็อยากให้ที่ทุกข์ทรมานอยู่มีความรู้สึกว่ามีความทุกข์และรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของ ใครที่อกหักว่าคนนั้นคำนี้ให้ผมเสียใจคุณรู้สึกเสียใจกับความสัมพันธ์หมออยากจะบอกว่าขอให้คุณขอบคุณทุกๆคนนะคะถ้าเราไม่มีพวกเขาเราจะไม่เข้มแข็งหมอถึงบอกว่าและขอบคุณ ทุกๆคนจริงๆอยากจะบอกจากใจเลยทุกๆคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นความหวังดีหมอเชื่อว่ามันเป็นความหวังดีแต่สำหรับเราอาจจะเป็นเวลานั้นเราอาจจะยังไม่ได้มีความเข้มแข็งที่ จะยินดีกับคำพูดอันนั้นที่เขาพูดและหวังดีกับเราเงี้ยอย่างสมมุติว่า ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้มันก็เหมือนกับครูอะค่ะหมออยากจะบอกให้ทุกคนว่ามองว่าทุกคนเป็นครูอย่างครูอ่ะคุณยกตัวอย่างหมอยังคงยกตัวอย่างนะ The Hangman เนี่ยคุณสังเกตดีๆว่า The Hangman เนี่ย ครูคนที่เข้ามาสอนคุณเนี่ยก็คือคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดนั่นแหละ ก็คุณลองคิดดูเวลาประถมเนี่ยหมอเคยโดนหยิกท้องนะหยิกเนื้อหยิกแขนนะสมัยก่อนหมอก็ไม่ได้คิดไปโกรธเคืองกับอาจารย์นะตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเราไม่เข้าใจจริงๆเราเหม่อลอยจริงๆเพราะหมอไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ หมอเชื่อหมอจะมีพวกเดียวกันกับหมอ <laughs> หมอเป็นคนไม่เข้าใจวิชาคณิตศาสตร์เลยเป็นอะไรที่แบบว่าซับซ้อนสำหรับหมอมากเลยนะแล้วแบบเราไม่ชอบอ่ะพ่อกับแม่ก็เลยส่งไปเราหลงเราไปเรียนพิเศษหลังที่เลิกเรียนเราก็ยังมีความรู้สึกว่า มันไม่เข้าใจอยู่ดีพอเข้าไปในห้องเรียนปั๊บมันก็จะช็อตแต่เวลาเราทำการบ้านอาจารย์สอนเนี่ยถึงเขาจะหยิกเขาจะตีเราก็จะตอบถูกเพราะตอนนั้นอาจารย์เขาจะเคี่ยวเราเขาจะตีเราเราก็รู้สึกตอนเป็นเด็กว่า ทำไมเราทำเราแรงจังเลยทำไมไม่พูดกับเราดีๆก็มันเหมือนกันเหมือนกับคนที่มีความรักในตอนนี้แหละ The Lover คู่มากับ The Hangman หมออยากจะบอกว่าใครที่มีความทุกข์แบบ ทำร้ายจิตใจผมอ่ะทั้งคำพูดทั้งการกระทำเนี่ยทำร้ายจิตใจฉันน่ะทั้งคำพูดและการกระทำไม่รู้สึกไม่แคร์ฉันเลยอ่ะเนี่ยมันเป็นภาวะแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นสัมพันธภาพทางแบบไหนก็แล้วแต่เป็นแค่แฟนเป็นแค่เป็นสามีภรรยาเป็นอะไรความสัมพันธ์ต่างๆนานาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย คือได้หมดเลยความสัมพันธ์ตรงนี้หมออยากจะบอกว่า ให้ทุกๆคนมองพวกเขาเป็นครูของเราครูก็คือในที่นี้ในสิ่งที่เขาพูดเขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะว่า เขาทำให้คุณเสียใจอยู่เพราะพฤติกรรมหรือว่าการที่เขาใช้คำพูดแบบเนี้ยเขาเคยชินเขาปกติของเขาไงคะแต่เราอ่ะมันอาจจะรู้สึกว่า เจ็บ ไม่ชอบ ไม่อยากได้ยิน ไม่อยากได้ฟัง เบื่อเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้กับหลายๆคน คนก็เลยแบบว่าคุณอยากจะออกแบบ ตอนนี้คุณทบทวนแล้วทบทวนและเข้าใจแล้วตรัสรู้เลยแล้วรู้แล้วว่าคุณมองอีกมุมหนึ่งการมองโลกอีกมุมหนึ่งคือบางคนเขาอาจจะมองในอีกมุมหนึ่งแต่คุณมองกลับกันเลยว่า ฉันคิดได้แล้วว่า คนคนนี้เขาไม่ได้ผิดนะแต่เราเนี่ยไม่ได้คลิกกับเขาต่างหากเขาอาจจะไม่รู้และเขาอาจจะฝืนอยู่ก็ได้ตัวเราก็อาจจะฝืนอยู่ก็ได้มันเป็นความฝืนของการฝืนทั้งคู่แล้วก็จะได้มาเจอกันมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันจบกันด้วยไม่ดีไพ่ใบนี้ไพ่แปะ ขอโทษค่ะไพ่แปดถ้วยไพ่แปดถ้วยขึ้นมาเนี่ยคุณดูภาพมันเป็นความรู้สึกว่า คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ทั้งที่มันมีทั้งที่ถ้วยคุณสังเกตดูถ้วยอันนี้ยังตั้งอยู่มันก็คือความไม่ได้มีอะไรผิดแปลกแตกต่างเลยแต่มันไม่ครบสิบคุณกำลังแสวงหาในสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่ได้เติมเต็มกับชีวิตคุณแล้วไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินหรือความรักมันรวมทั้งหลายอย่างเลยวันนี้หมออยากจะบอกว่าไพ่ออกมาแล้วไพ่พระแม่ลักษมีท่านออกมาแบบ ตบมืออีกแล้ว <laughs> หมออยากจะบอกว่าจริงๆนะคุณมีความคุณเนี่ย ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่แห่งปัญญา ไพ่แห่งความ ชีวิตที่ดีงาม ขจัดปัดเป่าด้วยตัวคุณเองเป็นไพ่ขจัดปัดเป่าในสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่รู้สึกว่าขุ่นมัวในหัวใจคุณขุ่นมัวในความรู้สึกคุณ toxic ในการงาน toxic ในการเงินอะไรที่คุณคิดแล้วคุณเจออยู่เนี่ยตอนนี้หมออยากจะบอกว่าคุณเจอก็จริงแต่คุณน่ะ รู้แล้ว คุณมีพลังในตัวเองค่อนข้างสูงเพราะไพ่เนี่ยเทพแห่งพระอาทิตย์ ก็เปรียบเสมือน The Sun คุณมีพลังแบบแรงกล้ามากเลยนะอยากจะบอกว่า ขอโทษนะคะ มีรู้สึกว่าคุณควบคุมตัวเองได้อะควบคุมสติปัญญาได้ควบคุมอารมณ์ได้มันเป็นช่วงจังหวะที่แบบลงตัวเป๊ะเป๊ะเป๊ะมันเป็นช่วง เวลาที่คุณตัดสินใจลงตัวพอดี ไอ้ที่ผ่านมาคุณอาจจะยังไม่เก็ตหมอเหมือนกันหมอจะบอกว่าเอ้ยเราดึงเราฝืนมานานแล้วเราเป็นระยะเวลา10 ปี5 ปีแต่ละคนไม่เหมือนกันซึ่งหมอก็ยังคงวนเวียนคำว่า เราเคยทำบุญและทำกรรมกับคนคนนี้กับสิ่งนี้มาเราก็คงต้องให้คืนเขาไปมันเป็นเรื่องปกติปกติสังเกตเสียงบอกไหมปกติปกติเพราะทุกคนบนโลกนี้จะเจอหมดเลยนะโอ้วันนี้ผมร้อนร้อนร้อนมากนะแสงอาทิตย์ไง ร้อนจริงๆหยิบไพ่มาแสงอาทิตย์ร้อนร้อนจริงๆนะก็คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเวลาของคุณที่คุณจะเลือกทางเดินของคุณได้แล้วหมอก็อยากจะบอกว่า <laughs> หมอก็อยากจะบอกว่า <laughs> เป็นภาษาไทยนี่แหละแต่พูดเพี้ยนไปหน่อยหมอก็อยากจะบอกว่าในสิ่งที่คุณตัดสินใจเนี่ย ตบมืออีกเจ็บอีกก็ต้องตบตัดสินใจถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าคุณควรจะให้ในสิ่งที่ เนี่ยจิตใต้สำนึก inner ของคุณเนี่ยมันแบบเนี่ยไพ่ใบนี้มาแล้วจ้า inner ของคุณเนี่ยคุณรู้แล้วว่าตัวคุณน่ะต้องการอะไรต้องการที่จะเดินออกไปจากงานไหมงานที่คุณรู้อยู่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานที่ฉันฝันใฝ่เอาไว้มันไม่ใช่งานที่ฉันแบบรู้สึกว่า มันเป็นงานที่แบบไม่ใช่อ่ะคุณก็เลยรู้สึกแบบ อึดอัด อึดอัดมาก คุณก็เลยจะต้องตัดจบ ไพ่พระแม่กาลีท่านบอกว่าการตัดจบของคุณเนี่ย ดีมาก เพราะว่า คุณตัดไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่หันมองอีกเลยการถ้าคุณหันมองอีกแต่เรื่องความรักเรื่องอื่นไม่มีปัญหานะเรื่องความรักนะหมอจะติงนิดนึงหมอจะติงนิดนึงว่าเรื่องความรักของคุณเนี่ยถ้าคุณยัง move on ไม่ได้ยังลืมคนเก่าไม่ได้นะคนใหม่เขาจะไม่เข้ามาหมอเคยบอกอยู่คลิปนึงว่าดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ย เรื่องความรักเนี่ยถ้าคุณคนเก่าเนี่ยใจคุณยังมีคนเก่าอยู่นั่งอยู่ในหัวใจเนี่ย ดวงชะตาของคุณน่ะ คนใหม่เขาจะไม่เข้ามาการเปลี่ยนแปลงความรักคุณก็จะไม่เปลี่ยนถ้าไม่ได้มองทางศาสตร์อันนี้นะก็มองโลกแห่งความเป็นจริงเพราะใจคุณยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปแสวงหาหรือว่าเอาคนอื่นมาปลอบประโลมใจตัวเองมันเหงาอ่ะมันเป็นความรู้สึกของหมอว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือน เราจะกึ่งกึ่งเห็นแก่ตัวนิดๆแอบเห็นแก่ตัวไหมเพราะว่าคนใหม่เนี่ยเขาทุ่มสมมุติเขาทุ่มสุดตัวแต่คุณน่ะยังมีความรู้สึกว่าหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่าว่าเอาคนนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกรู้สึกเหงามากเลยอยากได้ใครสักคนมาปลอบใจซึ่งหมออยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้ทำกันอยากให้มีความรู้สึกซื่อสัตย์แน่ ไพ่ตรงนี้ ไพ่แห่งสติปัญญาไม่พอมีความซื่อสัตย์ด้วยแล้วจะมีอีกไพ่อีกใบหนึ่งหมออยากจะแบบ เอาเป็นไพ่ไฮไลท์ดีกว่าหมออยากจะบอกว่ามันเป็นไพ่ที่ดีต่อจากไพ่ใบนี้ก็คือไพ่พระแม่ลักษมีจ้า การงานการเงินความรักความมั่งคั่งร่ำรวยนี่เห็นไหมการงานการเงินความรักความมั่งคั่งร่ำรวยไพ่พระแม่ลักษมีมาแล้วทำไมคุณจะไม่เปลี่ยนชีวิตนี้ที่คุณเดินออกมาคุณจะเปลี่ยนจริงๆตบอีกตบให้มือบวมไปเลยแล้วมีอีกนะ กระดิ่งด้วยอุ้ยร้อนจังเลยวันนี้ทำไมหมอร้อนอย่างนี้วะ จริงๆนะ หมออยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ย มันไม่ธรรมดา สิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วมันไม่ธรรมดามันเหมือนลงตัวไพ่พระแม่ลักษมี ไพ่พระอาทิตย์แล้วก็ไพ่แห่งความเสน่หาอีก วันนี้โดดเด่นเรื่องความรักแล้วก็การงานนะค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่การเงินมันก็จะสัมพันธ์กับ การงานอยู่แล้วเดี๋ยวหมอจะพูดอีกทีหนึ่งนะคุณจะมีเสน่ห์มากแต่ความเสน่ห์ของคุณมี2ใบเลยนะหมออยากจะบอกว่า ไพ่ใบเนี้ย เอาไพ่ใบนี้ก่อน คุณจะเจอคนที่ใช่แต่มันเป็นเตือนเล็กๆมีความเตือนเล็กๆอันเนี้ยความเสน่ห์ของคุณ ใช้เสน่ห์ให้ถูกที่แล้วมีคุณธรรมแต่อันเนี้ยไพ่ใบเนี้ยมันเกี่ยวกับ รักทางกาย ทางกายภาพมากกว่ารักทางใจขอให้คุณพิจารณาดีๆว่าเขารักคุณเพราะร่างกายหรือจิตใจโดยที่ใช้ใบนี้ inner สัญชาตญาณของคุณและ sixth sense ของคุณว่าเขารักคุณด้วย body คุณหรือเปล่าร่างกายคุณไหมความเซ็กซี่ของคุณหรือเปล่าหน้าตาของคุณจมูกโด่งเกาหลีผิวขาวนมใหญ่ตูดใหญ่น่ารักยิ้มสวยต่างๆนานาหรือว่าเป็นคนมาดแมนกล้ามใหญ่กล้ามโตมีความรู้สึก sexy man เหลือเกินเขารักคุณด้วยกายภาพหรือเขารักคุณด้วยจิตใจหรือความเป็นตัวคุณหมอเคยบอกเสมอว่าการรักคนรักเราเนี่ยถ้าคุณจะมีรักจริงๆรักจริงๆนะอยากให้เขารับในตัวตนคุณได้ก็ตอนนี้คุณมีเสน่ห์ก็จริงขอให้คุณเปิดเฉิดฉายตัวเองก็ยังคงเป็นไพ่ใบนี้ ความเป็นตัวคุณเนี่ย เฉิดฉายมาเลยว่าคุณเนี่ย ฉันมีความเซ็กซี่พอสมควรก็เอามาใช้ให้เป็นเสน่ห์ให้เป็นประโยชน์บวกกับเสน่ห์ตอนนี้ถ้าคนโสดต้องการที่จะมีคนรักใหม่ขอให้ใช้คุณธรรมและเสน่ห์ควบคู่ไปอย่าไปเป็นมือที่สามกับใครเด็ดขาดหมอถึงบอกเตือนไว้อันนี้ไพ่เตือนเล็กๆสำหรับบางคนที่คิด จะมีคู่คนที่โสดๆขอให้ใช้ พลังงานความเป็นเสน่ห์และรูปร่างหน้าตาของคุณอาจจะตอนนี้ของคุณอาจจะเสน่ห์รุนแรงทั้งมีคนเห็นคุณแล้วแบบ body คุณอะไรคุณคือแต่ดูให้ดีๆว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอะมีเจ้าของหรือยังนะเอาไพ่เนี้ยดีๆแล้วคุณหมอตึงติงนี้นิดนึงเพราะว่ามัน อย่างว่านะคะหมอเข้าใจว่าบางคนมีเหตุผลไม่ชอบอะไม่ชอบอะไรแบบนี้ไม่ชอบอะไรแบบนั้นก็ให้ระมัดระวัง ดีๆนิดนึงไม่อยากจะเป็นไม่เป็นความผูกมัดอยากชอบความสุขสบายแต่อยากให้มองอนาคตอันไกลและเกียรติของตัวเองว่าเรามีเกียรติพอที่จะไม่ใช่เป็นมือที่สองหรือว่าแอบแอบซ่อนๆไม่ดีนะยังคงเตือนยังคงเป็นเตือนแบบนี้อยู่เพราะไพ่พระแม่ลักษมีท่านก็คือไพ่แห่งความซื่อสัตย์แห่งความรัก ซื่อสัตย์แห่งความรักใครที่มีแฟนอยู่ตอนนี้โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงตอนนี้ถ้าใครมีกิ๊กมีกั๊กมีกุ๊กมีกิ๊กอะไรต่างๆนานาหรือว่ามีรักซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่ตอนนี้หมออยากจะบอกให้คุณตัดจบไปชีวิตคุณ จะเจอคนที่ดีนี่คือไพ่ตัดจบสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีด้วยความอัปมงคลต่างๆนานา ชีวิตคุณจะเจริญงอกงามถ้าคุณเลือกในทางที่เป็นแสงสว่าง เห็นไพ่พระอาทิตย์ไหมคะเปลี่ยนใหม่ในเวลาที่ถูกต้องเรื่องที่ถูกต้องศีลธรรมที่ดีหมอยังคงใช้คำนี้ล้วนๆเลยแล้วคุณดูไพ่แห่งความบริสุทธิ์และการเริ่มต้นใหม่ของไพ่พระแม่กาลีคุณดูไพ่ใบเนี้ยมีอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างหลังในเมื่อคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างหลังท่านก็ต้องมองคุณว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ถูกหรือผิด วันนี้ไพ่ออกมาคุณอาจจะงงให้หมอพูดเรื่องอะไรขอให้คุณไปทบทวนดีๆมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับชีวิตคุณไหมตอนนี้ถ้ามันยังเกิดกับชีวิตคุณอยู่ขอให้คุณออกเดินออกมาแบบสวยๆและไพ่ใบนี้คู่มาเลยจ้ะตามติดๆอะไรเอ่ยสามถ้วยเนี่ยคือผู้ถ้วยแห่งการแต่งงานหรือเฉลิมฉลองได้นะถ้าคุณซื่อสัตย์และรักเขาจริงหรือว่าคุณเป็นผู้ชายคุณเห็นแล้วว่าผู้ชายคนเนี้ย ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยซื่อสัตย์กับคุณจริงๆขอแต่งเลยจ้ะ และผู้หญิงเหมือนกันถ้าใครขอแต่งงานคุณคุณคิดว่าคุณซื่อสัตย์กับเขาจริงๆ say yes เลยจ้ะ ไพ่พระแม่ลักษมีย้ำอีกรอบหนึ่ง ความมั่งคั่งร่ำรวยการงานการเงินความรักคุณจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณจริงๆ ท่านมา ในตำแหน่งที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้หรือเกิดแล้วเนี่ย และมีเป็นตำแหน่งที่แน่นอนไม่ใช่ตำแหน่งที่แบบว่าผ่านมาแล้วคุณเคยเจอไพ่อันนี้มาแล้วมันจะไม่เกิดมันจะเกิดแน่นอนในระยะเวลาอันใกล้นี้โอ้โหวันนี้ทำไมหมอร้อนวะ <laughs> และไพ่ใบนี้อีก หนึ่งถ้วยอะไรจ้า หนึ่งถ้วยนี้ก็บางคนก็จะรู้อยู่แต่สำหรับหมอนะหนึ่งถ้วยเนี่ยการสมหวังในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักในสิ่งที่คุณขอพรภาวนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยดูสิคุณขอพรอยู่นะ คุณแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยมี inner พูดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดกับดินฟ้าอากาศเลยขอใครสักคนของานดีๆของเงินไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินหมออยากจะบอกว่าการเงินของคุณจะเคลียร์ได้ งานที่คุณได้คุณจะ มีการลงทุนเนี่ยไพ่ใบนี้จะเป็นการลงทุนที่ดีอ๋อขอโทษขอโทษค่ะโอ้ยหยิบไพ่บิดใบเนาะหมอนี่ <laughs> เนี่ยจะเป็นการลงทุนที่ดีเปิดโปรเจกต์ใหม่เปิดร้านค้าการงานตอนนี้คุณกำลังสะพัด เงินคุณจะคล่องตัวขึ้นใครที่ทำการค้าเนี่ยตอนนี้หมออยากจะบอกให้คุณเคลื่อนย้าย มันเป็นเทคนิคของหมอนะมันเป็นคล้ายๆกับฮวงจุ้ยนิดๆการ คุณไปจัดห้องไปจัดร้านค้าสมมุติว่า ร้านค้าคุณเนี่ย ข้างหน้ามันเป็นที่ขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมสมมุติ เก้าอี้เลื่อนมาทางขวาหน่อยซ้ายหน่อยสลับซ้ายขวามีการ movement ในห้องอย่าทำอะไรที่มันเดิมๆควรจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนี่คือไพ่ใบนี้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลย ตำแหน่งหน้าที่การงานเลื่อนโต๊ะที่ทำงานนิดนึงอย่างคอมพิวเตอร์ปกติอยู่ตรงกลางใช่ไหมคุณลอง move นิดๆเอาเบี่ยงเบี่ยงนิดๆมาทางขวาและเอกสารอยู่ทางซ้ายเนี่ยมันเป็นเทคนิคของลองไปทำดูหมอเชื่อนะเพราะหมอเคยแนะนำหลายๆคนลูกดวงเขาทำแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆการงานคุณเปลี่ยนแปลงมันจะมีการเลื่อนขั้นนะจ๊ะเลื่อนขั้นใบนี้ก็เป็นการเลื่อนขั้นด้วย เลื่อนขั้นนะคะเนี่ยใบเนี้ยจะเป็นการเลื่อนขั้นแล้วใบนี้อีกหนึ่งถ้วย คุณจะได้รับการเลื่อนขั้นของ มีความเมตตาเพราะคุณมีเสน่ห์ตอนเนี้ยหัวหน้างานหรือว่าคนที่เขากำลังไว้พิจารณาใครอยู่ในที่ทำงานเนี่ยเขาอยากจะบอกว่าตัวคุณเนี่ย นั่งอยู่ในตำแหน่งหัวใจเขาแล้ว คุณเนี่ยจะเป็นจุดแรกที่เขาคนแรกที่เขาเชื่อว่าคุณมีศักยภาพพอ หมออยากจะบอกว่าไพ่ใบนี้เฉลิมฉลองไม่ใช่ความรักอย่างเดียวการงานการเงินความรักวันนี้แม่งปังทุกสามอย่างเลยจะไปตั้งชื่อยังไงเนี่ย อันแรกๆเริ่มต้นอาจจะคุยเรื่องความรักเยอะนะเพราะว่ามันมีไพ่การเดินออกมาจากความรักค่อนข้างจะชัดเจนเพราะมันแล้วมันมีไพ่เสน่หาขึ้นมาด้วยหมอเลยย้ำเรื่องความรักด้วยแต่การงานการเงินความรักของคุณนะมันเจ๋งจริงๆเรื่องการเนี่ย เนี่ย ดูไพ่ใบนี้ ไพ่8เหรียญ คุณสามารถลงทุนแบบเล็กๆเริ่มต้นธุรกิจใหม่ SCB เหรอ เขาเรียกว่าอะไรวะหมอไม่เข้าใจเหมือนกันนะหมออาจจะพูดผิด มันเป็นธุรกิจเริ่มต้นธุรกิจที่คุณแบบยังไม่ต้องใหญ่ก้าวเล็กๆแต่ก้าวไปมั่นคงลงทุนเล็กๆแล้วก็ ต้องปัจจัยพร้อมเงินพร้อมแต่ถ้าเกิดเงินไม่พร้อมปัจจัยไม่พร้อมอย่าลงทุนเต็มที่ให้ระมัดระวังเพราะไพ่นี้ใบนี้ ให้รอบคอบในทางการเงินหนี้สินอะไรที่คุณกู้อยู่แล้วอย่ากู้เพิ่ม อย่ากู้เพิ่ม อะไรที่วาดหวังไว้ไพ่พระแม่ลักษมีวันนี้ ชูจังเลยวันนี้ชูจังเลยไพ่พระแม่ลักษมีจะมีความมั่นคงทางการงาน แบบชัดเจนคุณจะเห็นเลยว่าตอนเนี้ย เงินคุณมันโฟล์เงินคุณมันเลื่อน คล่องตัวดีคุณจะมีความรู้สึกว่า ใช้สัญชาตญาณในการลงทุนด้วยยังคงหมอถ้าเกิดไพ่ใบนี้มาหมอยังคงจะบอกว่าถ้าคุณ การงานคุณรู้แล้วว่าคุณจะลงทุนอะไรคุณใช้ ทรายในตัวใจคุณเองสัญชาตญาณในตัวคุณเองว่า ผมจะลงทุนฉันจะลงทุนเนี่ยและฉันจะเปลี่ยนแปลงงานและฉันจะเดินออกจากงานเก่าแล้วจะไปหางานใหม่ฉันดูแล้วว่างานนี้มันไม่ใช่งานที่ฉันฝันแล้วฉันจะไปหางานที่ตัวเองใฝ่ฝันเปิดร้านเป็นกิจการของตัวเองเปิดร้านนวดเปิดร้านอะไรต่างๆที่คุณรู้สึกว่าตัวคุณชอบ นะจ๊ะวันนี้มันไม่น่าจะมีอะไรนะคะเพราะว่าแฮงแมนมันขึ้นแค่ใบเดียวคือตัวใบอื่นมัน เจ๋งหมดเลยอ่ะเนี่ย ดูสิไพ่มหาเสน่ห์ ไพ่แห่งปัญญา ไพ่แห่งความมั่งคั่งพระแม่ลักษมี ไพ่แห่งแสงสว่างไพ่พระอาทิตย์ในการเติบโตทุกอย่างเลย เนี่ย เปลี่ยนแปลงเพื่อเติบโตพระอาทิตย์เนี่ยเวลาส่องมาเวลาวันไหนอ่ะคิดคุณหมอเปรียบเทียบนะเวลาคุณปลูกอะไรสักอย่างถ้า ต้นไม้ต้นเนี้ยหรือว่าผักผลไม้เขาต้องการแสงแต่มันไม่มีแสงอาทิตย์ในการเจริญเติบโตคุณคิดว่าต้นไม้ต้นนั้นมันจะสวยงามงอกงามไหมพระอาทิตย์นี่เหมือนกันมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะงอกงามและเจริญเติบโตไปในสิ่งที่ดีที่คุณวาดหวังเอาไว้แต่หมอก็ยังคงพูดเหมือนเดิม เดินไปด้วยตัวเองก่อนไม่ใช่รอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาป้อนอะไรให้คุณไม่ใช่รอ ขอพรแล้วขอพรแล้วเดี๋ยวจะได้แล้วตอนนี้ดวงเรากำลังดีกำลังรุ่งกำลังปัง ใช้ความ active ของตัวเองด้วยบวกกับความพยายามและความมุ่งมั่นของตัวเองเนี่ย ไพ่ใบเนี้ยคุณมีความมุ่งมั่นหมอลืมโชว์ไพ่ใบนี้ด้วย เนี่ย อัศวินถือไม้เห็นไหมความมุ่งมั่นของคุณไม้ก็คืองานเนี่ย คืองานของคุณแล้วเนี่ยคุณกำลังจะวาดคุณกำลังจะวางแผนเนี่ย กำลังจะลงทุนกำลังจะตอนนี้บางคนลงทุนเปิดอยู่แล้วคุณลงทุนอีกเพื่อที่จะมีการขยายกิจการมีการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆจากปกติขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวมีข้างๆมีส้มตำด้วยส้มตำข้าวเหนียวปกติขายแต่ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างมีของหวานเติมไปนิดนึงเนี่ยประมาณเนี้ยหมอพูดเปรียบเทียบให้คุณฟังว่าคุณจะได้เห็นภาพปกติก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกข้างๆมีอะไรดีเอ้ยข้างๆมีอะไรดีเนาะมีผลไม่มีผลไม้มีขนมหวานเติมไปอีกนิดนึงนะเหมือนกันส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวมีขนมหวานเพิ่มไปอีกนิดนึงนะก็มีอะไรก็ได้แล้วแต่คุณขยับขยายไปแต่ว่าไม่ต้องยิ่งใหญ่ไม่ต้องอลังการโอ้โหมันต้องใหญ่โตลงทุนเป็นแสนเป็นล้านไม่ใช่ หลักหมื่นก็พอแต่แตะแสนได้แต่ยังไม่ต้องไปถึงแสนมากแต่ถ้าเกิดกิจการของคุณเฮ้ยหมอ เครื่องมือมันต้องลงแสนแต่ถ้าเกิดปัจจัยคุณถึงหมอก็ไม่ว่าแล้วแต่คนแล้วแต่ปัจจัยของแต่ละคนแต่ขอให้ใช้ทรายใช้สัญชาตญาณของตัวเอง inner ทุกๆครั้งนะคะ inner และถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยบางคุณอ่ะบางคนอ่ะสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ถามท่านก่อนขอพรภาวนาแล้วก็ สวดมนต์ขอพรท่านบางคนนะเป็นรักนับถือพระแม่ลักษมีคุณกราบไหว้ท่านก่อนเลยก่อนที่คุณจะเปิดกิจการใดๆหรือว่าสวดมนต์ขอพรท่านก็ได้หรือคาถาเงินล้านหรือใดๆก็ได้ที่คุณนับถืออยู่อะไรต่างๆนานาก็ได้ ท้าวเทพสุวรรณก็ได้คุณไหว้ไปเลยในสิ่งที่คุณคิดว่าเอ้ยผมเปิดร้านแล้วผมว่าผมจะไหว้อันนี้ดีกว่าพระแม่ธรณีดีกว่าพระแม่ลักษมีดีกว่าพระแม่กาลีดีกว่าอะไรต่างๆนานาในเซนส์ของคุณคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไหว้ท่านคุณไหว้เลยนะหมอวันนี้หมอแค่นี้แล้วกันเนาะ เท่าไหร่แล้วโอ้26 นาทีแล้วแพร่มมากแล้วเนาะมันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวรับพรดีกว่านะคะรับพรดีกว่าเนาะ ยังคงเดี๋ยวขอฝากช่องก่อนก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันดูนิดนึงเนาะแชร์นิดนึงแชร์แชร์แชร์ กดไลค์กดติดตามกดไลค์กดติดตาม Super Thanks อะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะเอาที่สบายใจเนาะ วันนี้ก็ขอแค่นี้แล้วกันหมอก็ ขอ หมอเอาเลย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์รอบกายคุณ หรืออยู่ที่ตัวคุณ สถิตที่จิตคุณ และครอบครัวคุณ รอบบ้านคุณ และข้างกายไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใด ก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านใด ขอให้ทุกทุกพระองค์ ปกปักรักษาคุ้มครองทุกคน และครอบครัวคุณให้เจอสิ่งที่ดีๆ เดินทางไปหนแดงหนใด แห่งหนใดไม่ว่าจะขาไปหรือขากลับ ขอให้คุณเจอสิ่งดีๆกัลยาณมิตรที่ดี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไปคุณทุกๆหนทุกๆแห่งไม่ว่าขาไปหรือขากลับนะคะ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงรับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ และส่วนบุญส่วนกุศลที่ทุกๆคนได้ทำได้อุทิศส่วนกุศลให้ทุกๆวิญญาณ ขอให้ผู้คนรับส่วนบุญส่วนกุศลในการดูไพ่ครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุ ขอให้พลังงานดีๆที่คุณนับถือไปสู่ถึงตัวคุณและครอบครัวคุณ ใครที่มีปัญหาอยู่ขอให้ขจัดปัดเป่าปัญหาทุกอย่างไปในทางที่ดี ใครที่ไม่ได้งานขอให้ได้งานทำ หมอลืมบอกไพ่เมื่อกี้นี้ คุณจะได้งานทำแน่นอน ไพ่การันตีแล้วความมั่งคั่งร่ำรวยของพระแม่ลักษมี แล้วก็หลายๆใบบอกแล้วขอให้คุณเดินทางเดินหางานทำเลยค่ะ คุณจะมีคนเมตตาคนแนะนำให้คุณนะ การงานการเงินความรักมั่งคั่งร่ำรวยจริงๆค่ะ วันนี้หมอช่องลักษมีปารวตีขอกราบลาเข้านี้นะคะ สวัสดีค่ะ